โฆษณาดิก็ สวัสดีครับผมหัวร้อนเกมมิ่งนะครับวันนี้นะเราจะมาเล่นเป็น medic นะครับเนี่ย medic เนี่ยหัวโล่เลยนะครับนี่หัวโล่นี่โล้นๆนะครับเพิ่งไปตัดผมมานะ มา medic คุบ เดี๋ยวนะ หาเน็ตดีๆก่อนแป๊บนึงทุกคน ไม่งั้นทุกคนไม่ได้ดูกูเล่น อ่ะ แต่ละ โอ้ยนอกพัดลมจริงเลย อาชีพหายแล้วเข้าเกมด้วย อยากเล่น <laughs> อะไรมันจะเข้า โอ้แล้วกูก็เล่นกับหัวกับหาง อ่ะ อบ
Mission begins in 10 seconds.
อัพ พวกนี้มันเข้ามาแต่ละที
4, 3, 2,
ติดเกียร์เลยไอเฮฟวี่อ้วน ไอสองตัวนี้มันเล่นอะไรกันเนี่ย เร็ว
Well done.
โอ้ดีดีดี นี่เดี๋ยวกู ปกติคนเขาเอาไอตัวนี้มาทำอะไรไม่รู้นะครับแต่เราจะช่วยฮิว โอเคไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย ว่าอยู่ทำไมไม่ตก ครับครับ ถ่ายคลิปอยู่ เฮ้ยกิน จิ๋ว เก็บเป๊ปซี่ไอ้สเกล เด็กเอ้า โอ้ยหลัง มีสไปเอ้ย ไปหลังหัก หลังหักแล้วหมอหลังหัก โอเคครับสรุปปืนฮิวนี่ไม่ช่วยอะไรครับไม่รู้จะเอามาหาพ็อป ไม่รู้มันจะเอามาทำไมปืนฮิวเนี่ย เอามาแล้วไม่ช่วยเพื่อนเลย มาดิกลัวตายอ่ะกลัวตายอ่ะเออมาดิมาดิเออ กระสุนหมดเวรกรรม โอ้โหแล้วมัน คือแบบป๊บ แล้วฝั่งมันมี medic อ่ะไม่ใช่ medic มี spy ซี่น่ากลัวจังเลย
Papers, please.
ไอทีมแดงมีใครอยากโดนแป๊บซี่กินบ้าง ผมจะแอบไปตรงนี้นะทุกคน
If I wasn't the man I
เผื่อมีคนมาทางนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ยินโคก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 ทีเดียวไปเลยนะครับ แน่สเกลสเกลสเกลอีกี้มาเป็นเกล อีกี้สเกลนะครับเราฆ่าไปแล้ว ไปเลย ไอ้วีอ้วนยิงอากาศได้ไงมึงอะ ไม่อะ
Pyro is a spy.
เออชายาชายเช้าชายา ยิงเข้าไป ชายเช้าชายา โอ๊ย ขี้โกง เอ้ย พระเจ้าช่วย fucking ไอเป็ดปักกิ่ง <laughs> แม่งเอ้ย จะตายเดียวกับไอคลิปก่อนหน้านี้เลย เอาเลยเล่นใหม่หมดเลยจี โอ้ เล่นใหม่หมดเลยวูเกมมันเล่นไม่รู้เว้ยแต่กูบูบูบู เกมอะไรไม่รู้ว่ากูมาต่ออันที่สองเลยมาเราไม่แคร์เราไม่แคร์ กูไม่แคร์เล่นด่านไหนจะไป ไม่อยากให้คลิปมันยาวเว้ยกูถ่ายมา3 รอบเลยนะอุ้ยเหี้ย เหี้ย
Mission begins
โอ้ยโอ้ยโคตรหลอน โคตรหลอนเลย ไอ้บ้า เมื่อกี้นี้มีใครเห็นฟันไหม โคตรหลอน
Doctor.
เหี้ยกรนยาบ
Sentry going up.
นี่กว่าพบ มาดิ medic สาย support ไอ้ควาว
Charge me, Doc. Come on, Doc, do it.
ธุรกิจธุรกิจมูฮ่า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 มูฮ่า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  โอ้ยเหี้ยกระสุนหมด มูฮ่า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  ไปแล้ว มีนัดละ9 damage นี่ เอา medic เก็บสูตรก่อน ไอ้มูฮ่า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  เฮ้ยเป็น มูฮ่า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  โอเค เฮ้ยเอาจริงดิ
I wasn't the man I was.
ตกใจหมดอีเวนี่ มูฮ่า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  มากันทั้งแก๊งมากันทั้งแก๊งจริงๆหลบไปดิ
Spy around here.
มึงไม่ปกป้องอะไรเลยนะ ไป ไปไม่ไปเองนะมึง
That cart must be
ไอ้ไก่ ตายจัด เฮ้ยมึง medic ตัวปลอมไปเลยไปเลยไปไปไปโอ้ยอุ้ย <laughs> ชอบสาวอะ สาวดูสิสาวดิ เหงือกมึงใช่ไหม engineer สมองไหล โอเคกูไม่เฝ้าต่อแล้วไปแล้ว เซอร์มาเนี่ยเซอร์มาเนี่ย
Saw that one coming.
โซดาใครอยากกินโซดามาทางกู นะกูนี่กูให้กินโซดา เอา heavy 1-1กันเปล่ามาดิ ไปอะไรกระสุนหมดก่อนแล้วเป็นไงล่ะ
Anyone still alive? Let me down.
ไอ้ไก่ สวัสดีไก่ กระสุนหมดช่างหัวแม่ง ช่างหัวแม่งกระสุนหมดฟันเอา
You bleeding
ไปไหน แทง แทงแทงกูแทง กูแทงเฮ้ยกูแทง เฮ้ยกูแทง กูแทงกูแทง กูช่อย นี่กูห้อย กูห้อยเก่งนะเอ้ย กูลืมไปกูห้อยไม่เก่ง
Spy sapping my teleporter. That pyro is a spy.
เอออะไรโซเจอร์แม่งช้ายิ่งกว่าเตาอีก ควาย เออกูเชื่อแล้ว medic สมองละเอ้ย เออ เป็นไงล่ะฆ่าได้8 kill ตายไป2รอบล้านล้านรอบ ปึงบลาย
หอม อร่อย ไม่เติมน้ำตาลทราย ดื่ม
กูเจอ double โฆษณา มาดิยิงหุ่นยนต์แล้วจะได้ damage กี่ ฮิวช่างหัวแม่งมัน <laughs> ไม่ฮิว เพราะฮิวมันเพราะเวลาผมฮิวใช่ไหมมันเหมือนกับไม่ได้ฮิวอ่ะเหมือนเอาปืนอันเนี้ย มาแบบถ่วงเล่นๆอ่ะมันเอามาถ่วงเล่นๆเนี่ย มันเอามาถ่วงน้ำหนักเล่นๆเนี่ยเห็นไหมฮิวไข่ตัวเอง เหมือนเอาไว้ฮิวให้กับตัวเองโดยเฉพาะนะครับ มั้ง เพราะไม่รู้มันทำอะไรได้มันก็ฮิวตัวเองมันก็ไม่ใช่ปะ มันต้องเอาไปฮิวแบบเพื่อนอะ แต่ดูทุกคนดูเดี๋ยวคอยดู เห็นไหมฮิวไข่ตัวเองไอ้บ้านะครับ ดิฮิวหุ่นยนต์ให้ทุย แต่จริงนะหุ่นยนต์มันก็ยิงแม่นอยู่นะ เอ๊ะ ถ้าเกิดกูเป็น engineer นะเก็บไปนานแล้ว
Experimenting on my own hair. Stop pushing the cart. I won't die.
แล้วเก็บกระสุนไว้ยิงไอ้โรโบบ๊อบดีกว่านะครับ ใครพอคิดชื่อวะเนี่ย เอ้ยพวกนี้แม่งเก็บหมดตี้เลยมั้ง เฮ้ยพวกหุ่นยนต์เวรเก็บหมดตี้มา นี่เก็บหมดตี้โชว์อยากเล่นอยากเล่น เออลืมไปผมมีสูตรโกง โอ้ย เป็นไงล่ะสูตรโกงกูไม่ได้ใช้ ฮ่า ฮ่ามาแล้วพ่อ เฮ้ยอย่าบังดิ มึงไม่สนใจอะไรเลย เทเซเก
The Demo Man is a spy.
เดโบเบ เราไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เพื่อนขวางเพื่อนไม่ขวางช่างมันครับเราจะยิง นี่สร้าง damage สร้าง damage สร้าง damage ได้เท่ากับไอ้อ้วนเลยนะครับ เฮ้ย มันโดนลูกกระจอกเน้นๆเลยนี่หว่า ใช่มันโดนลูกกระจอกเน้นๆเลย มันติดอะไรวะ ได้เลยได้เยอะ ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะกระสุนหมดแล้ว เข็มฉีดยา เข็มยาบ้ามีเอาไว้ยิงหุ่นยนต์ในบ้า หมอเถื่อนของแท้ หมอเถื่อนมาแล้ว เย้ กูทำเชี่ยเลยเนี่ย เดี๋ยวดิเอาไปกิน พอคลิปติดเหลืองที่ผ่านไว้วอดแน่ โอ้ย ตายโดนหุ่นยนต์เหยียบแล้วอ่ะ เอาเข้าไปโดนตัวเองยิงเนี่ยนะ ไอ้มีบอไอ สับหลังเอ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ามันเดีย มันกำลังไปวาง ระเบิดเวลา No no บตกรม no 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 กูไม่ No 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 no.
You failed, stalemate.
หุ่นยนต์น่าจะขำประมาณเนี้ย Excellent Exotic
Welcome to the mine,
ดมยาสีฟันอร่อยดี อย่าไปสนเสียงเมื่อกี้นี้ บอสจัมบอส ชอช แป๊บ ไม่รู้จะรอดหรือจะระเบิด ถ้าเกิดว่าผมรอด ผมก็จะกลาย ถ้าเกิดผมอยู่ฝั่งป้องกันระเบิด จะเป็นสิ่งที่ดีมาก โอเคไหม ถ้าเกิดกูอยู่ ป้องกันระเบิดนะดีนะ ฮัลโหล ฮัลโหลเน็ตระเบิด เน็ตกูไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเน็ตกู H เน็ต H เน็ต H เน็ตกู H นะ ไม่ได้ H สด แม่งไงเน็ตกู H โอเคเน็ต 4G แล้ว เย้ อีกกี่ปีเดียว มันอีกกี่ชาติวะเนี่ยเอ้ยเย้ยกูลบเกมแล้วเอาเข้าใหม่ก็ได้วะเย็ดแม่งเอ้ย ถ่ายอยู่ปะวะเนี่ยอ๋อถ่ายอยู่ เนี่ยปกตรงนี้ก็เป็นหมอเถื่อนนี่ ไมโครเวฟชีสเอ้ยชีสฟองดู ไมโครเวฟชีสฟองดูเวอร์ซัน พูดแล้วหิวเลย ธรรมชาติจังว่ากว่าจะเข้าเกมนี้ลาดปีหน้าไม่เจอกันนะอีหนู เอาใหม่ครับพี่น้อง ไป มาพี่น้อง จะตาย เน็ตอีกแล้วนะ ป้องกันระเบิด ป้องกันระเบิด เย้ นี่กูทำนายนะคนได้ใช่ไหมเนี่ย เย้ เอฟ
5, 4, 3,
ปึ้ง
2,
ปึ้ง
1.
ปึ้ง ปึ้งไปแล้วไปแล้ว
Anyone still alive?
ไปทริคเดิมนะครับ Trick or treat มันก็ trick ก็ Shut up เมียวิง
Wicked! Oh.
Oh my god. Oh hell no. What the fuck is that? ไม่เห็นไอดีไม่ R E I E R R E O R E O R E E R O R R เหมือนเลย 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 R E O R E E R O R R เออ แมวมันดันขาตัวอยู่ ส้มตำโจ๊ะเจอเคียงเคินส้มตำนั้นตรงแดด ไอ้กวนติ๊บ I have what ไอ้ทิ้งพงทางที่ คราวนี้มาบ้าข้างครับบ้าข้างกว่าเมื่อสมัยกรุงศรี เฮ้ยอย่าทำเราเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ เฮ้ยแมวเวนี่ก็กระเด็นเบียดขากูอยู่ได้ แมวมันเบียดขามันอยู่ไว้ทุกคนไม่เห็นหรอก เฮ้ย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 เก็ต ไม่ใช่ ไก่ ขึ้นไม่ได้ ไอ้อ้วนมันขึ้นไม่ได้หรอกไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้โคตรของโคตรอ้วบ ตายเลยอ้วน มาไฟ ครับ ไม่อยู่ครับ ไปซื้อของครับ มาไอ้สปายไปไหน เอ้ย ไอ้ อ้วน
Spy is a double agent. Oh, jeez, guys. Sniper is a spy.
แปมแปมแทนเทนโอเคได้แล้ว
Stop that!
ไม่สนใจเองอะไรเลยนะ ไอ้น่าอ้วน ไอ้อ้วน โกโลหนโกโลหน โกโลหน มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น What the fuck มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน ไอ้พี่อ้วนกูจะรักษามึงมานะ นี่มันเป็นไงไรไก่ อุ้ยชีช เอ้ยเน็ต อุ้ย เหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้ว่าโปอ่ะ แต่ไงก็ชนะอยู่ดีครับ ยังไงก็ชนะ นายก็ชนะครับถ้าเกิดมีเอนจิเนียร์นะครับ เลย แชทอยู่เลยครับ
The medic is a spy. The sniper is a spy.
ฮัลโหลทุกคนผมอยู่ตรงนี้ฮัลโหล <laughs> อย่า เฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบ ไปดิ support ไอ้สไปซี่ นี่มันดักตรงนี้เฉยหรอกไม่มีอะไร
Charge!
ไอ้นิวทูช็อต ไอ้นิวทูช็อต
They can bury you in that
เก็บสูตร สดชื่น
Wicked!
แม่งเอ้ย ชิเป่งแล้ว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  ชิเป่งแล้วชิเป่งแล้วชิเป่งแล้วชิบาวาว่าแล้ว เร็วเร็วเร็ว20 วิสุดท้าย20 วิสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ อบ อะไรวะ เยนี่โป แม่งโคตรโหดอ่ะ โอ้กองแมวดีกว่า เอ้ยหนังจะหัก นะ ตาเดงแง โอ้เจงแง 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 อะไร โอ้เจงแงโอ้เจงแงเจงแง มาหมดแย่งชิง ไม่ได้แย่งชิงดิเขาเรียกว่าแย่ง ดูมะเขือเทศ <laughs> ไม่เขาเรียกว่าแย่งชิงป้อมไม่ก็แย่งชิงเป้าหมายครับ มันก็คือเป็นการยืนที่จุดปกของทีมฟอร์เทสอะเป็นปกแบบเนี้ยเป็นปก วงกลมแบบ ไม่รู้กดที่ไป What the fuck ทำไมมันเหมือน
Mission begins in 10 seconds.
เดี๋ยวทำไมมันเหมือนอันไหนจังเลยนี่
Four,
เดี๋ยวกูเลือกถูกด่านใช่ไหม medic
One. Stop.
กูเลือกถูกด่านใช่ไหม ไปแล้ว เลือกถูกด่านใช่ไหมเนี่ย โอเคกดผิด
Ready for the charge, Herr Doctor!
ไปแล้วทุกคน เฮ้ย ออฟแสบตา ว้าวนี่สินะที่เขาเรียกว่า เมืองลึกลับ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 
Who stopped pushing the cart?
ลับลับ
I want names!
ลับ ลับ อารัมซัมซัมเฮ้ย อารัมซัมซัมอารัมซัมซัม ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยกู
Oh.
ฮัลโหลผมอยู่ตรงนี้ ไหนลองลงไปดูดิ อ๋อ ผมอยู่ตรงนี้ อาโยก็อยู่ตรงนี้นะอาโย อาโย อาโย มีใครมาไหม ไม่มีใครมาเลยอุ้ย โอเค เย้ผมไม่ตกเย้ติดบันไดเย้ว้า อะไรวะเนี่ย คนอื่นเขากำลังบู๊กันอยู่กูเล่นอะไรวะเนี่ย ไป เข้าทางนี้ บืดแสบตานิดหน่อยจะทนก่อน
Herr Doctor! The patient died.
What the fuck?
Sadly, his terrible hat lives on.
ทางลับของทางลับของทางลับอีกทีหนึ่ง What the fuck? ผมจะซ่อนตรงนี้แล้วก็มาทางนี้ แล้วจากนั้นก็มาทางนี้เพื่อมาทางนี้แล้วก็มาทางนี้เพื่ออะไรไม่รู้
Schnell!
เฮ้ยจะตกนะอย่าตกนะ
Schnell!
ทำไมเสียงใกล้จัง
Raus! Raus!
เสียงมันใกล้จังวะ เสียง S O Skull เฮ้ย มาดิ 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 เป็นเหี้ยอะไรคนดูบอกเป็นเหี้ยอะไร ขอดูหน่อย โอ้ยเหี้ยไอ้วิอ้วนไอ้วิอ้วน อ้าตกอีกแล้วกบ ระเบิดก่อนมัน โอ้อะไรวะกะจะกระโดดตกลงไปตาบ้าโอ้ อะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ปิดคลิปอย่างสวย